มา อ้าว เตรียม ห้า เอ้ย ก็เจ็บใจที่ไรใจหนึ่งคนก็คงไม่มีเหตุผลถึงเฮาทนต่อไป ขณะทางกันว่าถึงว่ายังแอบส่งตาไปหาใครบ่มีความเกรงใจบ้างเลย เดี๋ยวเป็นเดียวดาทำตุกตาหน่อยติ๊กนับดูที่มีกี่กิ๊กที่ยังบ่เปิดเผยแอบส่งข้อความไปถึงใครยังปากแข็งว่าไม่เคยเรื่องเจ้าชู้งอเงยประจำ ปอใจจักอันจังมันตะจังมันตะเหมือนที่เปิดที่แคนเดินเมื่อใดก็เดินปอใจดีดีก็ไปละก็ไปละเป็นมีวันจะเป็นเห็นสักคน ที่รักเท่าใดเพราะว่าใจก็ท้อทนบ่ฮักเขาอย่าล้อไปต่อแย่ต่อไป ก็แค่ต่อใจไม่รักดีอยู่ไปก็มีภาระใจอยากจะไปเชิญไปได้เลยเดี๋ยวแค่เจ๊แตงทั้งทุกแจงไหนนี้นับดูสิมีกี่กิ๊กที่ยังบ่เปิดเผย แต่ผมดูเบอร์ที่ใช้โทรปัญหามาหาก็ใช่เลยมีปัญหางอเงยประจำ ซักผ้า ล้างจาน ถูบ้าน ตากผ้า ก็แค่ต่อใจที่ไรใจหนึ่งคนก็คงไม่มีเหตุผลที่เฮาทนต่อไป การหาทางกันไม่กลัวยังแอบส่งตาไปหาใครบ่มีความเกรงใจบ้าง และเป็นเวลาทำสุขตาหน่อยตีมันดูที่มีกี่กิ๊กที่ยังบ่เปิดเผยแอบส่งข้อความไปถึงใครยังปากหักแค่ไม่เคยเรื่องไปชู้งอเงยประจำแต่ใจจักอันจังมันเตะจังมันเตะเหมือนที่เปิดที่โคนเดินเมื่อใดก็เดินต่อใจดีดีก็ไปละก็ไปละเป็นเรื่องเตะเป็นแอมสักกัน ที่รักเท่าใดบอกว่าใช่ก็ท้อเป็นบ่ฮักเฮาอย่างง้อไปต่อแย่ต่อไป ก็แค่ต่อใจไม่รักดีอยู่ไปก็มีภาระใจอยากจะไปเชิญไปได้เลยเดี๋ยวแค่ แตงทั้งจุ๊บแจงไก่มีดนับดูที่มีกี่กิ๊กที่ยังบ่เปิดเผยแอบกดดูเบอร์ที่เคยโทรทำตามมาให้ก็ใช่เลยมีปัญหางองายประจำ
เลย เลยน้องปิน
รอสักครู่
จบแล้วเหรอน้อง ไม่เต้นแล้วเหรอ
ตายกันเป็น
ต่อ